ไปต่อกันที่เรื่องราวของเพื่อนบ้านเราอย่างเมียนมากันบ้างนะคะต้องยอมรับว่าเมียนมาเป็นจุดหมายปลายทางที่เนื้อหอมทีเดียวหลังจากเขาปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจจากต่างแดนให้เข้ามาทางการเมียนมาจึงต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะท่าอากาศยานที่มีการขยายพื้นที่เพื่อรองรับนักเดินทางจากต่างแดนค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่าอากาศยานนานาชาติย่างกุ้งของเมียนมาได้เปิดอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่ซึ่งได้มีการย้ายเที่ยวบินบางส่วนมาใช้บริการที่นี่ทำให้ช่วยลดความแออัดในสนามบินได้โดยอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่นี้มีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทโดยพื้นที่ชั้นแรกจะรองรับการเดินทางของผู้โดยสารระหว่างประเทศส่วนชั้นอื่นๆจะใช้เป็นพื้นที่ในการช้อปปิ้งอาคารแห่งนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หก ล้านคนต่อปีซึ่งมากกว่าศักยภาพของสนามบินในช่วงที่ผ่านมาซึ่งรองรับได้เพียง สองล้านเจ็ดแสน คนเท่านั้นเรียกได้ว่าสามารถรองรับได้เพิ่มขึ้นถึงกว่า หนึ่ง เท่าตัวทีเดียว เอเชียเวิลด์กรุ๊ปนะคะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Pioneer Aerodrome Services ผู้บริหารจัดการท่าอากาศยานแห่งนี้บอกว่าจะมีการย้ายเที่ยวบินภายในประเทศทั้งหมดไปที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังเก่าแทนสำหรับในปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวใช้บริการท่าอากาศยานนานาชาติของย่างกุ้งประมาณ สอง ล้านคน โดยชาวไทยเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่ใช้บริการท่าอากาศยานแห่งนี้หรือมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน รองลงมาก็คือชาวจีนและชาวญี่ปุ่น โดยกระทรวงท่องเที่ยวของเมียนมาได้ตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม